คลิป random วันนี้นะคะ หัวข้อพ่อแม่ของคุณมองว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ มาดูกัน อ่ะสามใบแรกนะ เก้าดาบ The Star เป็นคนที่ ชอบทำอะไรพร้อมกันหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ดูมีความลับนะ อ่า <laughs> เป็นนักท่องโซเชียลนะคะ ตัวยงเลย Two of Wands นะคะ เออ หรือแบบอาจจะไม่ค่อยพูดคุยกันต่อหน้า มีอะไรก็จะ text นะคะ ข้อความมาแทนที่จะโทรหากัน แทนที่จะออกมาพูดมาคุยกันอะไรประมาณนี้ก็ไม่นะคะ จะเน้นแบบ เอ่อ แชทซะมากกว่านะคะ เออ แล้วก็เวลาเขาให้ทำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ รดน้ำต้นไม้สมมตินะ อ่ะ คุณแม่นะ ให้รดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ย คุณก็จะมีสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้แบบ คือไม่ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน หรือไม่เลือกทำทีละอย่างอะเนาะ อืม อันนี้ Six of Swords นะคะ เวลามีปัญหาอะไรก็ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุย ชอบหนีปัญหาหรือแบบ เอ่อ ถ้ายิ่งทะเลาะกันอะไรเงี้ย คุณก็จะแบบเดินเก็บกระเป๋าออกจากบ้านไปเลยอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ แล้วทีนี้ ดูกันว่า อ่า เขาอยากให้ปรับตัว ยังไงบ้างนะคะ หรือสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณน่ะ คืออะไรยังไงอะ ขอหยิบสองใบนี้แล้วกัน มีความรู้สึกว่า อ่า The Fool นะคะ แล้วก็ Four of Pentacles เนาะ ไพ่ The Fool ก็คือว่าเขาอยากให้คุณนะ ปลดปล่อยความเป็นตัวของตัวเองนะคะ คือมีอะไรก็อยากจะให้แชร์ให้เขารู้นะคะ ไพ่ The Fool เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นเปิดอกเปิดใจนะคะ อ่า ซึ่งไพ่ทั้งสองใบเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันเนาะ สี่เหรียญนะคะ Four of Pentacles มันหมายถึงคนที่ รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ต้องการความซื่อสัตย์ความจริงใจ แล้วก็มีความลับนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เพราะฉะนั้นถ้ามันมาคู่กันอย่างเงี้ยแม่หมอ จะอ่านว่ามัน คือคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างที่จะอยากให้คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ละลายพฤติกรรมนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ อยากจะรับฟัง อยากให้คุณเล่าให้เขาฟังบ้างนะคะ อ่ะ แล้วอะไรอีก อืม The World มานะคะ และแน่นอนว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความหวังนะคะ ในตัวคุณมากๆ แล้วก็อยากจะ อ่า ให้คุณนะแบบช่วยทำมาหากิน ช่วยทำงาน ช่วยทำหน้าที่ไม่ถึงขั้นก็ต้องทำมาหากินหาเงินหรอกนะคะ อ่า ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เวลาเขาขอความร่วมมืออะไร อาจจะ อ่า ไม่ใช่การลงแรงนะคะ อาจจะเป็นแค่บางสิ่งบางอย่าง ความคิดเห็นหรือช่วยนะ ทำตาม สิ่งที่เขาร้องขอนะคะ ซึ่งแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นไปเพื่อผลประโยชน์นะคะ โดยส่วนรวมของคนในครอบครัวนะคะ โอเคเนาะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้แม่หมอด้วยนะจ๊ะ